ให้ระวังตัวหลังการข่าวพบว่าขณะนี้มีผู้ไม่หวังดีนะครับที่ก่อเหตุขโมยปืนของตำรวจไปอย่างน้อย สี่สิบสอง กระบอก อาจนำปืนดังกล่าวนะครับมาก่อเหตุรุนแรงในการชุมนุมเพื่อต้องการให้เกิดความสูญเสีย สร้างสถานการณ์ว่าเป็นการกระทำของเจ้าหน้าที่ชิปโฟกัสเรื่องนี้กับคุณธนิกโคสะธินกร
ผู้ใหญ่ผู้โตแน่เลย โดนยิงรถตำรวจเลยอ่ะ
โอ้ยจะรู้ไหมรถตำรวจ
มันควบคุมไม่ได้ มันควบคุมไม่ได้ตอนนี้
ภาพของผู้ชุมนุมกำลังรื้อค้นรถตำรวจที่จอดอยู่ภายในสนามกีฬาไทยญี่ปุ่นดินแดงเมื่อวันที่ ยี่สิบหก ธันวาคม เป็นหลักฐานสำคัญที่ศูนย์อำนวยการรักษาความสงบเรียบร้อยหรือศอรส ยืนยันว่าจากเหตุการณ์นี้ ทำให้มีปืนของตำรวจที่เก็บไว้ในรถสูญหายไปจำนวน ยี่สิบเอ็ด กระบอก นอกจากนี้ยังมีปืนพกส่วนตัวของตำรวจ ที่ถูกผู้ชุมนุมค้นตัวแล้วยึดไปอีก หก กระบอก ทำให้ศอรส เกรงว่าหากไปอยู่ในมือผู้ไม่หวังดี อาจมีการนำปืนเหล่านี้ มาก่อเหตุสร้างความรุนแรง ในการชุมนุมของนายสุเทพเทือกสุบรรณในวันที่ สิบสาม มกราคมนี้
ทางท่านผบตรก็มีความ เป็นห่วงนะครับว่าถ้าหากว่ามีการนำกลับมาใช้ก่อเหตุรุนแรงในการชุมนุมในการประท้วงในการปิดล้อมสถานที่ราชการเนี่ย ก็เป็นเรื่องที่จะเกิดความรุนแรงขึ้นฝากเรียนผ่านไปถึงพี่น้องประชาชนนะครับว่าเป็นเรื่องอันตรายครับอาวุธปืนที่ถูกลักไปในครั้งนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นปืนสั้นหรือปืนยาวถ้าใช้ยิงกับกระสุนจริงแล้วทำอันตรายต่อชีวิตได้ทุกกระบอกเลยนะครับเพราะฉะนั้นเป็นเรื่องที่อันตรายมากก็ขอให้พี่น้องประชาชนช่วยกันระมัดระวังนะครับ
จากการสืบสวนพบว่าขณะนี้มีการนำปืนที่สูญหายไปมาใช้ก่อเหตุแล้ว โดยเฉพาะเหตุการณ์ที่ผู้ชุมนุมยิงปืนเข้าไปที่สนามกีฬาไทยญี่ปุ่นดินแดง เมื่อวันที่ ยี่สิบหก ธันวาคมจนทำให้มีตำรวจเสียชีวิต และจากการตรวจสอบปลอกกระสุนจากกองพิสูจน์หลักฐาน พบว่ามีกระสุน สี่ ชนิด ทั้งขนาด จุดสามสอง จุดสี่ห้า จุดสามแปด และขนาด เก้า มิลลิเมตร ซึ่งถูกยิงมาจากปืนอย่างน้อย สิบหก กระบอก แม้ตำรวจจะติดตามปืนที่ถูกขโมยมาได้แล้วหนึ่งกระบอกจากกาดของกลุ่มกองทัพธรรม แต่ก็ยังมีปืนของตำรวจอีก สี่สิบสอง กระบอก ที่ถูกผู้ชุมนุมชิงไปและยังสูญหาย
และที่ตำรวจต้องการมากๆคือเบาะแสครับถ้าทราบว่าใคร มีไว้ในครอบครองอาวุธปืนลักษณะดังกล่าวนะครับหรือว่าเห็นเขาพกพามาด้วยถือติดมาด้วยเนี่ยรีบแจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจครับ เราจะเข้าไปดำเนินการแต่เบื้องต้นเพื่อลดความรุนแรงครับแต่เราก็ยังยืนยันนะครับว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจยังจะไม่ใช้ความรุนแรงแล้วก็เราจะไม่ให้พกอาวุธ เข้ามาในการปฏิบัติหน้าที่การควบคุมฝูงชนนะครับ
เหตุการณ์ที่ผู้ชุมนุมบุกทุบรถแล้วชิงปืนพกของตำรวจ คงเป็นสัญญาณเตือน ที่ยืนยันได้ว่าการชุมนุมในวันที่ สิบสาม มกราคมนี้ ได้มีผู้ไม่หวังดีแฝงตัวเข้ามาร่วมชุมนุมเพื่อต้องการสร้างความรุนแรงโดยอาจหวังผลให้มีการสูญเสีย และแม้ตำรวจ จะมีการตั้งด่านตรวจค้นอาวุธอย่างเข้มข้น แต่ก็เป็นการยับยั้งที่ปลายทางเท่านั้น เพราะการป้องกันการสูญเสียที่ดีที่สุด คือประชาชน ควรใช้วิจารณญาณ โดยนึกถึงผลที่เกิดขึ้นว่าจะได้หรือเสีย ในการเข้าร่วมการชุมนุมครั้งนี้ ธนิต โคสะธินกร NBT News Focus